เมื่อสักครู่เกม Crash ครับ เด้งออกเหมือนเดิมครับ เกมนี้ก็จริงๆ บั๊กเยอะเหมือนกันเมื่อกี้ยังคุยกันไม่จบจะปิดไลฟ์ละ ก็ยังดีมา Crash ตอนจบเกมนะครับ ถ้ากำลังเล่นๆอยู่หา ลุ้นตอนจบก็เนาะครับ ก็ทักทายคุยกันนิดนึงครับก่อน พรุ่งนี้จะไลฟ์กันต่อว่าจะ loongnoo จะไลฟ์เกมอะไรดี เดี๋ยวระหว่างรอเข้ามาขอดูหน่อยสิครับว่า ไม่เกมใหม่ละอยู่ตรงนี้ละ ใช่ครับเกม Crash ครับ TULTV ครับเมื่อกี้นี้เด้งเหมือนเดิม กำลังพูดอยู่ตุ้ม หน้าจอสีฟ้าเป็น PC เลยนะครับ คุยกันนิดนึงครับอีกสัก 2-3 นาทีก่อน จบแหมเล่นกันมาตั้ง 11 EP 10-20 ชั่วโมงจะจบกันง่ายๆอย่างนี้ก็นะต้องคุยกันหน่อยนะครับ ก็ทุกคนให้กำลังใจช่วย loongnoo เล่นเกมผีต่อเล่นเกมผีบน Play 4 เดี๋ยว loongnoo จะลองดูนะครับว่า เกมอะไรดีหรือว่าจะเล่น Resident Evil Revelation ซึ่งไลฟ์ไป loongnoo ไลฟ์ไปตอนหนึ่ง เกมผีก็สนุกนะครับจริงๆส่วนตัว loongnoo ชอบเกมผี แต่ loongnoo เล่นบน Play 4ไงครับแล้วก็ PC ไม่มี loongnoo มี Mac และเกมบน Mac ก็เนาะ Hello Neighbor เล่นวันนั้น loongnoo เล่นไม่เก่งอ่ะเล่นแล้วงง กระโดดต้องแตงต้องแตงงงก็เลยไม่เล่นต่อครับ Hello Neighbor The Closing Shift แต่ตอนนี้ loongnoo มีเกมในใจแล้วที่จะไลฟ์ ต่อนะครับพรุ่งนี้ ก็เป็นเกมแนว dark เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่า ดีไหมเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เพราะว่า เกมมันไม่มีซับไทยอะครับเป็นภาษาอังกฤษเป็นอะไรไหมไม่มีซับไทย เกม Play 4ที่น่ากลัวน่ากลัวมีอะไรอีกไหมครับลอง Roblox Spectre <laughs> Roblox เมื่อต้องเล่นบนคอมนะครับ <laughs> รัศมีกระแสครับไม่เป็นไรครับดูย้อนหลังได้ดูย้อนหลังได้ครับ แวะมาก็โอ้ยดีใจแล้วครับ มาให้กำลังใจ loongnoo คอมเมนต์ทักทายมาฝากกดไลค์ให้ loongnoo ด้วยครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ด้วยไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับก็แชร์บางทียุ่งวุ่นวายแต่กดไลค์ง่ายดีกดคลิกเดียว Sekiro เหรอ Sekiro loongnoo เล่น loongnoo เซียน Elden Ring นะได้แพลตินัมด้วยนะครับ Elden Ring จบไปพักใหญ่ละ Sekiro เห็นเขาบอกว่ายากทีเดียว ครับ คุยอีกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวปิดไลฟ์ครับ Stray น้องแมวเหมียวใช่ไหม จริงๆเป็นเกม น่ากลัวไหมอ่ะสไปเดอร์แมน loongnoo ก็มีครับสไปเดอร์แมนมี แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเกม dark เกมผี Stray น้องแมวน่ะมีครับมีเพราะว่า loongnoo เป็น PlayStation Plus แบบ Deluxe ก็เกมนี้เขาให้เล่นฟรีด้วย ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วละ แต่พอดีก็ นะครับติดเกมนี้อยู่ MADiSON เนี่ย Stray เป็น น้องแมวเมียวเมียวนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ครับ เดี๋ยว loongnoo หาเกมผี dark เล่นต่อดีกว่า พรุ่งนี้ เอาละครับก็ปิดไลฟ์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกัน ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับ วันนี้แล้วก็ทุกคลิป ที่ผ่านมา ก็โดยเฉพาะปิโก้ครับปิโก้อยู่เป็นเพื่อน loongnoo ตั้งแต่ EP 1 เลยครับ จนจบ EP นี้ เดี๋ยวตอบนิดหนึ่ง Phasmophobia ไม่มีบน Play แล้วก็ไม่มีบน Mac ครับ Phasmophobia ต้องเล่นบน PC loongnoo ไม่มี PC แง่ง <laughs> ครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ก็ได้ครับคลิปเนี้ยคลิปที่ หลุดจาก เนี่ยครับว่า แนะนำเกมมา ได้ไม่ได้ยังไงก็เป็นไอเดียให้ loongnoo เผื่อไปค้นหาว่ายังไงครับ TVL TV ก็ช่วยโอ้วันนั้นคำรหัสเซฟนะ กว่าจะเนาะ ครับเกมผีโหดต่อครับ ได้ครับ ก็นะครับคอมเมนต์ที่คลิปนี้ หลังจากปิดไลฟ์นะครับว่าแนะนำมา แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า พรุ่งนี้เราจะเริ่มเกมอะไรกันดี เอาละครับขอบคุณมากกี่โมงแล้ว 2 ทุ่มพอดี 2 ทุ่มนิดๆพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณทุ่มนิดๆวันนี้ loongnoo เพลินเสร็จธุระเร็วก็เลยไลฟ์เร็วครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอบคุณมากครับพบกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับฝากคลิปอื่นของ loongnoo ด้วยนะครับบ๊ายบาย ปิดไลฟ์แล้วเย่ MADiSON จบแล้วเย่เย่เย่ เย่เย่เย่ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ